สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ อยู่กับคุณครูเจนอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแนวทางการแก้ปัญหา แล้วก็เรื่องอัลกอริทึมนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนดูคลิปเรื่องอัลกอริทึมไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนรู้แล้วแหละว่าอัลกอริทึมคืออะไรสำหรับ วันนี้สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องอัลกอริทึมเพิ่มเติมจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อันดับแรกเราไปดูแนวทางการแก้ไขปัญหาก่อนดีกว่านะคะ แนวทางการแก้ไขปัญหาใช่ไหมคะ นักเรียนรู้อยู่แล้วแหละว่ามี4ขั้นตอน เพราะเราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกคือการทำความเข้าใจกับปัญหา อันดับแรกของการแก้ไขปัญหาเลย คือเราต้องทำความเข้าใจกับปัญหา แยกให้ออกว่าปัญหาเนี้ยเขาต้องการให้เรา เราต้องการหาอะไร เขาให้ข้อมูลอะไรมา เขากำหนดข้อมูลอะไร มีเงื่อนไขอะไรบ้าง เราต้องแยกปัญหาให้ออก รู้ว่าปัญหาเนี้ยเขาต้องการที่จะแก้ไขตรงไหนนะคะ อันที่2คือการวางแผนในการแก้ไขปัญหา ในการวางแผนในการแก้ไขปัญหาเนี่ย เราจะเป็นขั้นตอนในการเลือกแล้วก็ทำความเข้าใจกับปัญหา เลือกวิธีการในการแก้ไขปัญหา ว่าเหมาะสมกับปัญหาที่เราจะแก้ไหม วิธีนี้เหมาะสมไหม ถ้าไม่เหมาะสมเราก็ต้องเปลี่ยนวิธี ต่อไปขั้นตอนที่3นะคะ คือการดำเนินการแก้ไขปัญหาตามแผนที่เราได้วางไว้ก็คือ เราได้วางแผนไว้แล้ว แล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนวิธีการต่างๆ ที่เราได้วางแผนไว้นะคะ ถ้าสมมุติมันไม่เข้ากับปัญหาเรา เราก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ไป ที่4ก็คือการตรวจสอบ เมื่อได้รับการแก้ไขปัญหาแล้วนะคะ เราก็ต้องมีการตรวจสอบว่าปัญหานั้นนะคะ มีผลลัพธ์ถูกต้องหรือไม่ พิจารณาตาม แนวทางการแก้ไขปัญหาไปนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของอัลกอริทึมจากสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนดูการ์ตูนเรื่องอัลกอริทึมนะคะ เราจะมาเรียนเพิ่มเติมกันนะคะว่าอัลกอริทึมคืออะไรคุณครูให้นักเรียนทำใบงานไปแล้วนะคะว่าอัลกอริทึมคืออะไร อัลกอริทึมนะคะก็คือขั้นตอนหรือลำดับการประมวลผลในการแก้ไขปัญหา ซึ่งผู้พัฒนาโปรแกรมเนี่ยจะเห็นขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมขึ้นมาอย่างง่ายเนี่ยมีแนวคิดมีเหตุผล มีการพัฒนาโปรแกรม จะมีนักวิเคราะห์ระบบในการอธิบายวิธีการทำงานให้เป็นขั้นตามลำดับในการพัฒนาโปรแกรมนะคะทำให้ผู้คนเนี่ยสนใจหรือเจ้าของงานเนี่ยได้ทราบถึงขั้นตอนในการแก้ไขงานในการเขียนโปรแกรมต่างๆ ซึ่งสรุปง่ายๆก็คืออัลกอริทึมคือขั้นตอนหรือลำดับในการประมวลผลในการแก้ไขปัญหานั่นเองค่ะ หลักการเขียนอัลกอริทึมนะคะ อันแรกเลยเราต้องรู้ว่าขบวนการสำคัญเนี่ยเริ่มต้นที่จุดจุดเดียว 2. กำหนดการทำงานเป็นขั้นตอนอย่างชัดเจน 3. การทำงานแต่ละขั้นตอนเนี่ยควร กระชับไม่ซับซ้อนนะคะ ให้เข้าใจง่าย 4. ผลลัพธ์ในแต่ละขั้นตอนควรต่อเนื่องกัน 5. การออกแบบอัลกอริทึมที่ดีคือควรออกแบบให้ครอบคลุมการทำงานในหลากหลายรูปแบบนะคะ ต่อไป องค์ประกอบของการจัดอั จะทำอัลกอริทึมนะคะคือ 1 มีการวิเคราะห์ 2 การออกแบบ 3 การเขียนโปรแกรม แล้วก็ 4 การทดสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมนั่นเองค่ะ อัลกอริทึมที่ดีนะคะควรมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. มีลำดับขั้นตอนในการทำงานก่อนหลังอย่างชัดเจน 2. เข้าใจง่ายและไม่กำกวม 3. สามารถประมวลผลทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ได้ 4. การทำงานของอัลกอริทึมเนี่ยต้องสิ้นสุดหลังจากการดำเนินงานตามระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนนะคะมาดูตัวอย่างการออกแบบอย่างอัลกอริทึมซึ่งเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ อันนี้ก็คือการต้มไข่ไก่นั่นเอง อันดับแรกนะคะก็นำต้มน้ำให้เดือด อันดับที่ 2 ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ไข่ไก่ลงไป 3. รอ 5 นาที 4 ดับไฟ ปิดเตาแก๊สหรือปิดเตานะคะ ก็สิ้นสุดการทำงานนี่ก็คือขั้นตอนในการแก้ไขปัญหา แบบอัลกอริทึม มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็คือการล้างรถ การล้างรถขั้นตอนแรกทำยังไงบ้าง ขั้นตอนการล้างรถของนักเรียนขั้นตอนแรกทำยังไงบ้าง มาดูขั้นตอนการล้างรถของคุณครูนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ ฉีดน้ำล้างรถให้ทั่วเพื่อขจัดฝุ่นและเศษดินต่างๆ ก็คือฉีดน้ำให้ทั่วรถเลย ขั้นตอนที่2นะคะก็คือเราผสมน้ำยา1ฝา ต่อน้ำครึ่งถัง ขั้นตอนที่ 3นำฟองน้ำชุบน้ำที่ผสมน้ำยาและทำความสะอาดให้รอบรถเลยนะคะ เช็ดถูทำความสะอาดรถขั้นตอนที่4นะคะคือฉีดน้ำล้างให้สะอาดและใช้ผ้านุ่มในการเช็ดรถให้แห้ง นี่คือขั้นตอนการล้างรถของคุณครูนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูประโยชน์ของอัลกอริทึมนะคะ ประโยชน์ของอัลกอริทึมนั่นคือทำให้เราเนี่ยไม่สับสนในการดำเนินงาน เพราะว่าการทำงานแบบอัลกอริทึมเนี่ยจะเป็นการทำงานแบบมี ลำดับขั้นตอนมันจะง่ายต่อการในการทำงานนะคะ ก็คือเพราะทุกอย่างที่มีการจัดเรียงเป็นขั้นตอน มีวิธีการในการเลือกไว้ให้แล้วเนี่ยเมื่อเรานำมาใช้มันก็สำเร็จได้ง่ายทำให้ปัญหาลดลง หรือสามารถค้นหาต้นเหตุของปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะคะ เนื่องจากกระบวนการถูกแยกและกิจกรรมขั้นตอนเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน มีการแยกขั้นตอน มีการแยกปัญหาอะไรต่างๆ ให้มันชัดเจน มันก็เลยทำให้ง่ายต่อการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูมีใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องนี้ก็คือใบงานเรื่องเรามาล้างจานกันเถอะนะคะ ง่ายๆเลย คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยบอกขั้นตอนวิธีการล้างจานของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำใส่ลงในสมุดนะคะ ให้ทำเป็นขั้นตอนแบบอัลกอริทึมขั้นตอนที่1อะไรขั้นตอนที่2 3 4 ก็ว่ากันไปนะคะ ให้นักเรียนทำลงใส่ในสมุดของนักเรียนเอง แล้วก็ถ่ายทำเสร็จแล้วก็ให้ ถ่ายรูปแล้วส่งมาในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะ ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ เพื่อคุณครูจะได้ตรวจงานให้นักเรียนได้เนาะเพราะว่ามีหลายคนที่ไม่ยอมเขียนชื่อคุณครูก็ไม่สามารถที่จะตรวจงานให้นักเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงแค่นี้เรื่องอัลกอริทึมคุณครูก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนตั้งใจดูคลิปนี้จนจบไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบาย